วันนี้ยาย วันนี้ยายมีเมนูผัดโป๊ยเซียนมาฝากนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน มือถือกล้องด้วยนะ ขอโทษขออภัยไว้ วันนี้ยายจะพามาทำผัดโป๊ยเซียนแบบของยายเทืองนะ ไปดูกัน วัตถุดิบก็จะมีกระเทียม แครอท หมูวุ้นเส้น ต้นหอม ขึ้นช่าย เห็ดหูหนู อ่า ถั่วพู เอ้ย ถั่วอะไรนะ ถั่วลันเตา พูดผิด แล้วก็ผักกาด ผักกาดขาวนะทุกคน มา มาดูวิธีทำกันเลย ถ้าน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมลงไปเจียว เจียวกระเทียมจนหอมเหลืองแล้วก็เอาหมูใส่ น้ำ น้ำลงไป น้ำวุ้นเส้นติดหมูลงไป กระเด็นวุ่นวายไปหมด กระเด็นว้าวุ่นไปหมดเนาะ พอหมูสุกแล้วนะ ก็ใส่ถั่วลันเตาลงไป ผักกาดขาวลงไป เห็ดหูหนูลงไป ส่วนผักใบอ่อนนี่เดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังนะทุกคนถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกว่าผัดโป๊ยเซียนคืออะไร ก็คือผัดผักใส่วุ้นเส้นนะทุกคน แต่ถ้าผัดวุ้นเส้นก็จะใส่ไข่ มันต่างกันตรงนี้เองนะเพื่อนๆ ถ้าผัดวุ้นเส้นของยายนะ ยายจะใส่ เอ่อ จะใส่ไข่กับมะเขือเทศนะ นั่นคือผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดโป๊ยเซียนทุกคน ยายก็จะปรุงแล้วนะ ของยายก็ไม่มีอะไรมากซอสปรุงรสเมื่อก่อนไม่ได้ใช้นะ นี่มีคนเขาแถมมาให้ ก็เลยใช้ เดี๋ยวหมดแล้วก็คงไม่ได้ใช้ ซอสปรุงรส น้ำปลา ผงชูรสทุกคน ผงชูรส แล้วก็น้ำตาล ปรุงรสตามใจชอบทุกคน เราชอบแบบไหนเรากินแบบนั้นนะ แล้วก็ใส่แครอทไปจริงๆแครอทต้องใส่น้ำเนื้อแข็งยายลืม ใส่แครอทลงไป น้ำเยอะๆอย่างนี้ทุกคนไม่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพอวุ้นเส้นลงไปน้ำก็จะแห้ง ขาดหวานนิดหน่อย ขาดหวานนิดหน่อยเราก็เติมหวานตามเราชอบ ขาดเค็มนิดหน่อยเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพื่อหอมด้วย แล้วก็เพิ่มความเค็มด้วย น่ากินทุกคน ผัดโป๊ยเซียนน่ากินมาก อร่อยเวอร์วัง แล้วยายก็จะใส่วุ้นเส้นแล้วนะทุกคน เราก็ผัดให้วุ้นเส้น ให้วุ้นเส้นนิ่มๆนะทุกคน วุ้นเส้นเนี่ยถ้าเราซื้อมาแช่เองจะอร่อย แต่เนี่ย ยายซื้อที่เขาแช่แล้วแพ็คถุงมานะ ยายเอาสะดวกไว้ก่อน เดี๋ยวรอสักแป๊บนะทุกคน พอวุ้นเส้นอืดน้ำก็จะแห้งนะ น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วทุกคน เวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับเส้นหมี่วุ้นเส้นเนี่ย ทุกคนถ้ามีน้ำน่ะ ถ้ามันไม่มากเกินไปอ่ะ อย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะกลัวแล้ว อู้ทำไมน้ำเยอะจังยาย ไม่ต้องกลัวนะทุกคน เดี๋ยวมันดูดจนแห้งอ่ะ พอเราผัดเสร็จตั้งไว้แป๊บเดียวแหละมันจะแห้งเลย ระหว่างรอยายก็ ยายก็มีเคล็ดลับมาบอกนะ ระหว่างรอยายมีเคล็ดลับมาบอกนะ วิธีปอกปอกถั่วพูหรือว่าถั่วลันเตาก็แล้วแต่นะ ให้ลอกลงอย่างนี้ แล้วก่อน ก่อน ก่อนจะ ก่อนจะไปล้างอ่ะ ให้ ให้ลอกก่อนนะ ลอกเส้นแข็งออกก่อนนะ ก่อนไปล้าง ถ้าเราลอกแล้วไปล้างนะ ฝักแตกหมดทุกคน เคล็ดลับปอกถั่วพูยังไงไม่ให้ฝักแตก ยายก็ ใส่ หอมแล้วนะ ใส่ต้นหอมกับ ต้นขึ้นช่ายนะ ก็เป็นอันเสร็จทุกคน เสร็จแล้ว ผัดโป๊ยเซียนของยายก็เสร็จแล้วนะทุกคน ผัดโป๊ยเซียนจ้า ผัดโป๊ยเซียนของยายก็เสร็จแล้ว อ่า การทำกับข้าวนะ ถ้าสำหรับยายนะ ยายถ้าสมมุติจะผัดอะไรอ่ะ ยายจะเจียวเครื่องหอมลงไปก่อน เช่น ถ้าเราจะจะต้องใช้กระเทียมเจียว เราก็จะเจียวกระเทียมลงไปก่อน แล้วค่อยเอาหมูหรือไก่หรืออะไรที่เราต้องการใช้อ่ะ เอาไปผัดผัดผัด มันจะได้หอมนะทุกคน แล้วก็ถ้ามีพริกกระเทียมเราก็เอาพริกกระเทียมไปเจียวก่อน ทุกอย่างต้องเจียวเครื่องหอมก่อนนะทุกคน สำหรับยายนะ แต่ว่าคนอื่นยังไงไม่รู้ เพราะว่าการทำกับข้าวมันสูตรใครสูตรมันเนาะ ถ้าเป็นยายยายทำอย่างนั้นนะ เพื่อลดคาวของวัตถุดิบ เช่นปูกุ้ง หอยหมูอะไรพวกเนี้ย เราเอาเครื่องหอมลงไปก่อน แล้วเจียวหมูเจียวอะไรพวกนี้นะ เอาลงไปผัดนะ มันจะหอมนะทุกคน กินผักเยอะๆนะทุกคนดีต่อสุขภาพนะ ยายก็พยายามสรรหาอะไรที่มันดีต่อสุขภาพนะ โรคภัยที่เรามีอยู่มันมันมีอยู่แล้วมันจะได้ไม่เพิ่มขึ้น แล้วก็ เนี่ยผักรวมน่ากิน ยายก็จะกินแต่อันเนี้ยนะ ข้าวคงไม่ได้กินหรอก เพราะว่าในนี้มันมีมันมีวุ้นเส้นอยู่แล้วนะทุกคน มันเป็นแป้งอยู่แล้ว ยายก็นี่ก็คงกินแค่นี้แหละ แล้วก็อิ่มไปหนึ่งมื้อนะทุกคนนะ